ทางด้านของค่ายต้นสังกัดนะคะ ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าล่าสุดจีซูBLACKPINK นะคะมีการเลิกกับอันโบฮยอนแล้วค่ะ ก็คือลดสถานะเหลือแค่เพื่อนกันเท่านั้น หลังจากที่มีการเปิดตัวได้สักประมาณ 2 เดือนเท่านั้นค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้นะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยช็อกไปตามๆกัน แล้วก็ตกใจมากๆเกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะ เพราะว่าล่าสุดในเดือนตุลาคม 2566 เนี่ยทางค่าย YG Entertainment ค่ะ ต้นสังกัดของ jisoo BLACKPINK นะคะมีการออกมายืนยันค่ะว่าทางด้านของ jisoo เนี่ยเลิกกับอันโบฮยอนแล้วค่ะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็คือลดสถานะกลายเป็นเพื่อนกัน พร้อมกับออกมาเปิดเผยเหตุผลในการเลิกราครั้งนี้นะคะ โดยจีซูแล้วก็อันโบฮยอนเนี่ยเพิ่งมีการเปิดตัวคบกันถ้าหลายๆคนจำได้นะคะ ก็คือไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ ประมาณสัก 2 เดือนได้นะคะ เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ในตอนนั้นค่ะทางด้านของ YG Entertainment เนี่ยต้นสังกัดของ jisoo แล้วก็ FN Entertainment ค่ะ เป็นต้นสังกัดของอันโบฮยอนนะคะ ได้มีการออกมา confirm แล้วว่าข่าวคบกันของคู่นี้เนี่ยคือจริงๆค่ะ เพราะว่าจีซูแล้วก็อันโบฮยอนเนี่ยกำลังทำความรู้จักกันทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ด้วยความที่รู้สึกดีๆ เหมือนว่ากำลังปลูกต้นรักขึ้นมาในตอนนั้นค่ะ แล้วก็ทางด้านของทั้งสองคนเนี่ยก็บอกว่าอยากจะขอบคุณมากเลยนะ ถ้าหากว่าพวกคุณมองเขาทั้งสองคนด้วยความที่สายตาที่อบอุ่น มองว่าทั้งสองคนนะเข้ากันแบบก็น่ารักกันก็คบกันนะคะ ต้นสังกัดก็ออกมาชี้แจงทั้งคู่เลย แต่แน่นอนค่ะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของ YG Entertainment ค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของทั้งคู่เนี่ยก็คือมีการจบฉากความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว ก็คือปิดฉากรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในฐานะคู่รักกันก็คือปิดฉากไปแล้ว แล้วก็มีการกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ค่อยๆห่างกันเพราะว่าตารางค่อนข้างจะแน่น แล้วก็ยุ่งทั้งคู่เลยก็เลยเหมือนว่าห่างกันออกไปสุดท้ายเนี่ยคือลดสถานะนั่นเองค่ะ